สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับ สวัสดีแม่ๆ ทุกคนครับผม มื้อนี้บ่าวบอย พี่ฮอดิน แล้วก็พี่สีครับ
สวัสดีครับ
คุณครับ พี่สีครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่พี่ฮอดินครับ
ครับ
โอ้ย อย่าแย่งไฟใส่มา คุณครับ แม่นิดอยู่กับต้นหน้าเพิ่นครับ
กับหมู่เพิ่นอยู่ข้างในเพิ่น
กับหมู่เพิ่นอยู่ข้างในเพิ่นครับ พุ่นไฟแตก พุ่นครับ มีแต่แสงไฟพี่น้อง แม่นหมดครับ มื้อนี้ผีเป้าผีโพงออกกินแล้วพี่น้อง <laughs> แย่งบุญต้นนี้แล้วพี่สี นี่ก็สิบ่ได้ดอก คือมันสูงกว่าโลไม้กันสั่นๆ คาว่า อยู่ต้นหัวลิงก็มีเด้ ต้นหัวลิงอ่อนๆ เออ ปอต้องหายไปเป็นต้น แม่นิดครับ
สวัสดีค่ะ
เอา <laughs> ที่ไม้ไป
หัวนี้มาไต่กินโน่นค่ะ ก็ตอนนี้ห้าโต
นี่แม่มันอยู่ในต้นปอต้องหายจังซี่
เออ ไปตำบักม่วงใส่บักม่วงจักครกหนึ่งคือบ่หยดหวาน
<laughs>
แม่สี
น้องพี่น้อง
แม่สี
บ่าวบอยได้ครับ บ่าวบอยได้ 10 ตัวแล้วพี่น้อง
เอาลูก
นี่ครับ ได้ 10 ตัวแล้ว อุ้ย ไฟพี่น้อง แสงไฟ
ห้า หก เจ็ด แปด
แตก
เบิดแล้วล่ะ
บักมุดมันมาขายบ่เนาะ
มันบ่มาไต่บ่ซื่อๆ มันอยู่กลางดงเนี่ย
มาม่วนๆ นำกันครับผมพี่น้อง
แม่น จ่าย
มื้อนี้ไฟหลายก็แมงกินนุ่นพุ่นละครับผมพี่น้อง ดอนหัวนาครับ ดอนหัวนา นี่ครับผม ไฟไหม้เพิ่นนะครับ เต็มป่า ไฟไหม้แถวป่าครับผมพี่น้อง ใบแห้งๆ ที่นี่เพิ่นก็กำลังสิปลงครับ กำลังสิปลงยอดเขียวๆ ครับ แมงกินนุ่นมันก็สิมากินครับ จีนุ่นก็มาจับกิน ใบใหม่ เฮาก็มาจับแมงกินนุ่นกินอีกเทื่อหนึ่งครับ ถ่ายรถ จับกล้อง พี่น้องพุ่นนะครับ แมงกินนุ่นครับผม สามตัว เอาตัวนี้ก่อนครับ พี่ฮอดินเห็นวะ โอ้ ตก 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 ตก
คู่หนึ่งอยู่บนบ่าวบอย เออ ลงแล้ว
ลงแล้ว ลงแล้ว นี่บ่
เออ นั่นละ
คู่หนึ่งครับผมพี่น้อง
แง่เข้าไปแน่ นี่ เออ แง่เข้าไป เออ ลงแล้ว ลงแล้วลงแล้ว
ลงแล้วบ่ สามตัวครับเมื่อกี้ จุ๊บ ตัวนั้นสิตกเด้ นี่ครับอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ฮะ ตกบ่
เอา
นี่ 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 นี่ครับผม กินนู่นไว้ครับ อ้วนครับพี่น้อง ตัวนึงไต่งมๆ อยู่ครับ
เห็นบ่
ครับ ติ่งไปไว้ ต้องแต่ เออ ตกแล้ว ไล่ตกแล้ว ใช่ล่ะ
ใช่ล่ะ ดีดี
คุบไป ใช่ล่ะ กูบ่เห็น นี่ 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 คุบ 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 มันมีอีกตัวหนึ่งบินอยู่เด้อ สองตัว สองตัว สองตัวครับพี่น้อง
ได้ไหม
โอ้ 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 ตก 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 ตก
ได้แล้ว เอา ยัง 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 เออ นี่แหละ
ลงแล้ว สองตัวโค้มกันครับ โอเค กินนู่นมนครับ
กินนู่นกล่อม
เออ กินนู่นกล่อม โอ้ เดี๋ยวเห็นนะครับ
กินนู่นกล่อม
พี่น้อง สองตัวครับ สองตัว ได้แล้ว นี่อีกตัวหนึ่ง
ครับ อยู่สูงครับ พูน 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 พูน
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก็ได้ แสดงว่าสามตัว โอ้ ลงแล้ว ลงแล้ว
พูน พูน
อุ้ย สองตัว ทั้งเทิงสองตัวครับ
ไหนวะเนาะ
ทั้งเทิงโค้มกันครับพี่น้อง อายแนมเด้อ ข้ามันตกข้างล่าง หึ มันมีตัวข้างล่าง มันได้ตกครับพี่น้อง ตัวข้าง มันบินตกลงข้างบ่อบอลครับ ลงแล้วตัวหนึ่งอ้าย เดี๋ยวตัวหนึ่ง
บ่เห็น
ลงแล้ว ลงแล้ว ตัวหนึ่งบินอยู่จับขาข่อยมีบ่
บ่มี
คือจังว่าจับอยู่ขาข่อย
ตัวนึงก็ต้องบินตกลง
นี่มันบินอยู่แถวนี้ตัว คันได้ตกหมุนไว้ไว้เนี่ย นั่นดี ได้แล้ว <laughs> ใส่เบิ่ง นี่กินนู่นกล่อม
ครับผม
กินนู่นกล่อม พี่น้อง
นี่แหละ
กินนู่น
ข่อยหากันเนี่ยบ่พอข่อยก็
ขึ้นได้ ได้ตัวก่อน
ครับผมเอากินครับ
หลานครับ บ่าวบุตรครับผม
สวัสดีเอฟซีนั่นน่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
<laughs>
มาหาแมงจีนูนครับผมมื้อนี้ มาหลายคนครับ เต็มเลย เต็มดง
เต็มดงมื้อนี้เต็มดง นี่นี่นี่กล้องตัวนี้ วุด นี่นี่นี่ตกแล้ว ตกแล้ว ใช่ละ
เลขที่ได้ไหน
นี่ละสองตัวพี่น้อง
เจ้ามาก็ปล่อยเมื่อคืนนี่แห้งคักแล้ว
ยังตอนตาหมาได้ไปบ่
นะครับ
บ่ บ่ละ ผมบ่ละไปเทื่อ
ได้แล้วบ่ หึ ไป
หาบ่พอ มันตกลง ผมเนี่ยบ่เห็นเด้
หึ นี่ดิ วุด เห็นแล้ววุด
นั่งเตือนกันอยู่หั่นน่ะ
โอ้ พี่น้อง ภาคผู้เยาว์
มันต้องใส่วิธีนี้ตัว พี่น้อง จั่งสิเห็น จั่งสิได้ ย่างไปต้นใดสูงๆ เนี่ย เนี่ยบ่เห็นเฮาตีนยันออก เพราะว่ามันก็หาไปสิแล้วแต่ละมื้อ
สังเกตเสียงเอาอะ ฟังเสียงเอา ดังตกปุ๊กออกมา ป๊าด หัวมาจากไกลแท้เนาะ อาจอยครับ
สวัสดีค่ะ
จอยเฮ็ดบังคับ
ได้บ่
นี่ดิ
เอ้ย ก็ได้น้ำลายเขาอยู่ตัวนั้น
นี่ตัวหนึ่งนี่ นี่สามตัวแล้วนี่
ตำใส่มะม่วงเจ้าเครื่องโคกนี่
เนาะ เอาไปแค่ไหน
เออ
เอาพริกแค่ไหน
เอาพริกใส่หลาย
ได้หลายแล้วบ่
เนี่ยหาอยู่กินนั่นกับหมาน
เนี่ยได้บ่
มาโดนละไป
เอามาว่าหันนี่
ว่า
ไม่ได้ไฟอยู่หันน่ะ
เห็นแล้วไอ้ไฟอะ
หมาอยู่ไส
อยู่ไส
อ๋อ ลงแล้วครับพี่น้อง
นี่ตัวนี้เขาซอกแล้วบ่จักนี่ นี่ สงสัยมันเขาซอกอยู่มั้ง นี่ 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 เออ ว่าเขานั่น เห็นอยู่บ่
เทิงๆ พุ่นบ่
เออ นั่นมีปลายใหม่นะ
เริ่มต้นละ
เห็นอยู่บ่
สามเหมือน เออ จะอันนี้ผมนี่
ลงแล้ว ลงแล้วครับพี่น้อง
ไอ้เพราะว่า
พี่นีคนสวย
สวัสดีจ้า มาไต่กินนู่น
ยากนำ อสม. ความดันขึ้นพี่น้อง
เออ ยาก ยากซุมื้อนี้ ยากคัก
เฮาบ่ไปไต่ดอน
งานก็หลายพร้อม
ย่านหมาเนาะ
ได้หลายแท้นี่
บ่บ่อยตาดีหน่อยเด้อ
เออ ป้าข่อยสิพาไปไต่หม่องหนึ่ง
ใส่ใส่
นี่หัวหน้าไอ้
ผีภาษา
เอียก็
ผีภาษา
บ่
ผีภาษาบ่ไปเด้อ
สัก ผู้สักนั่น
ผู้สัก
เออ นี่นะ ออกไปสางโกโก้หม่องเฮาไปอันกาแฟนั่น ร้านกาแฟเส้นน่ะ
โอ้ย บักหันบักหลายหนึ่งเด้อ
โอ้ย กินนู่นมีตัวใหญ่เด้
มีแต่ตัวใหญ่ๆ เด้พี่นี่
เฮาไปเกี่ยวข้าวจ้างอะ
กินนู่น กินนู่นบ่ได้ก้อมคืออันบ้านเฮาเด้
กินนู่น
อันคือโดงเฮาเด้ ฮะ
ไปเอา
เบิ่ง เบิ่ง บ่าวบุญได้ครับ แต่ละ
มันเตือนกัน นี่ นี่
มันบ่เห็นหงมันอัน
นี่ นี่
บ่ ไฟตัวน่ะมันแยงมา มันบ่เห็นหง เอ้า แม่นซะบ่ บ่แม่นไฟเฮาบ่ โอ้ย นี่ครับ อาวุธตบลงได้ครับเมื่อกี้ครับ สองตัวครับผม เอาสองตัวนี้ก่อน เอาสองตัวนี้ก่อน ต่อยเอา ต่อยเอา
เออ
เอาต่อโตมันเจ้า เอาต่อโตมัน
โอ้ย มันบ่ทัน โอ้ย แม่นออกบ่ มันพันน่ะอิ่ม มันพันน่ะกิน มันพันน่ะเอา
ถ้าจะกินบ่ทันได้อิ่ม บ่ทันได้หยัง
มันน่ะ
หลายอย่างเหรอ
เกาะดีวะโล
ครับ อ่ะ เจ้าสิถีบตัวอันนี้ เอา เอา เอา
ใส่
หัวข่อย ใช่ปะ มันจับอยู่ผมข่อยเมื่อกี้นี่ เห็น ใช่ปะ ตัวเทิงมันลงแล้วบ่ แยงมันตรงเทิงก่อน โอ้ นั่นดิ ยังอยู่คือเก่าอยู่พุ่นน่ะ เห็นบ่
โอ้ย
เดี๋ยวเด้อ จะแยงข้างล่างเด้อ
ใส่บ่เห็นเลย
นี่ดิ นี่ดิ น้องเนาะ สองตัวพี่น้อง
เอาก่อนมันสิบ่พอป่น
เอาก่อนมันสิบ่พอป่นเนาะ
บ่พอป่น
พวกเขาเจ้ามาขอถ่ายรูปนำมันนางฟ้อนว่าซั่น
งามๆ อ่อนๆ เห็นเราเห็น
มีการหัวอีก
บ่ได้รำบ่ บ่ได้ร้องเพลงบ่ ม่วงสามหน่วยใส่หอมห้าหัว
นี่บ่
หอมห้า
เขาว่าสิใส่ ข่อยว่าสิใส่จุกหนึ่งหมดเนี่ยอ่ะ ข่อยสิไปเอานำเจ้าอยู่
เอาให้แล้วนั่นดิ
เอา มันก็หมดเป็นตัว
หมดจังได๋ เอามาเมื่อวานนี่
เอามาเมื่อวานนี่ตอนใดเอา
ถามลุงยศเอาให้แล้ว
เอานั่นน่ะให้พ่อใหญ่ยศแหม่ ข่อยว่าได้อยู่ เอาคนละคน คนละคน
เอาให้แล้ว
คนละคน คนละคน คนละคน
อยู่เฮือนเดียวกัน อยู่เฮือนเดียวกัน อยู่เฮือนเดียวกัน
เอา บ่ได้ ข่อยแยกครัวแล้วเด้ข่อย ฮะ ใส่กระป๋อม
ใส่ยายนี่กระป๋อม
โอ้ อีหลอดนะบ่ อีหลอดน้อย
ใช่ ใช่ ตาดีแท้ โอ้ย ตาดีเลย เอาหัวมันเจ้าได้หลาย
เจ๊นีคนสวยเจอกระป๋อม อีหลอดน้อยพี่น้อง
อีหลอดน้อย ปล่อยมันให้มันใหญ่
เอา เราไม่เอา
เอาแต่แมงกินูน
แมงกินูนไปใส่มะม่วงสามหน่วย
โอ้ย นับ
ห้าหน่วยหนึ่ง
นับดวงไฟผีเป้าหน่อยวันนี้ กี่ดวง
นับทีละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า เก้า 10 กระบุดบ่
แม่น 10
10 พอดี
เอามาอวดกันหน่อย
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เอามาโชว์กันหน่อยว่าใครได้เท่าไหร่ อันนี้ของบ่าวบอยครับ
มันยัง โอ้ย กดกับกด
ของบ่าวบอย อันนี้ของอาจอยครับ
จ้า
ใส่หันข้างมาหน่อย
ข้างตรงไหนจังซี่บ่
ใช่ อันนี้ของพี่นี
โอ้ คือ
ไหน
เออ อันนี้ของพี่สี
อันนี้ของพี่สี
ไหนไหน
ไหนล่ะของพี่ไหนไหนล่ะ
ไหนของใครน่ะ เดินนำก้น ไหนของอีแม่ แม่ใส่มาเบิ่งเนี่ย
นี่เรายังไหนอยู่เลย
โอ้ ได้ผู้ละ 10 ตัว
ได้แมงจักจั่นตัวหนึ่ง
พี่น้อง บ่าวบอยได้
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงครับ
ครับผมพี่น้องครับ วันนี้กะสิพากันออกเมือแล้วนะครับ ได้พูละแจ่วครับผมพี่น้อง ใส่บักม่วงจักสี่ห้าหน่วยพุ้นนะครับผม
ใส่หอมผักจุก
ใส่หอม ใส่หอมอาจ้อยจักจุกหนึ่งครับ
หอมบ่อึด
มื้ออื่นสิไปเอานำเพิ่นครับ <laughs> ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอส่งพี่น้องเข้านอนเพียงแค่นี้ครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขคนครับผม สวัสดีครับ ตัวอีหยังหุ่นลีอยู่ข้างหลัง มุมมับมุมมับ
ตัวอะไร ตัวอีหยัง
ผูกไป
ให้พี่สีไปป่นครับ
พอได้ตำแจ่ว
ให้ไปตื่มกันมันได้หน่อย อันนั้นบ่พอแจ่วนั่น พอดีนั่น ได้แก้วหนึ่งพอดี นี่ใส่เบิ่ง นี่เบิ่งของพี่สี
โอ้ย แต่ที่ตัวไม่จัดเลย
ได้ 10 คนนะ เอาให้ตื่มให้พี่สีไปป่นได้ป่นหนึ่งพอดีครับผม
นู่นหมุนกับตัวใหญ่ๆ
อยู่นี่หน้าพอสัก